กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย หรือก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอามาพบมาพ้อกับบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้าน อ่าของน้องด้าน้องต้นกล้าเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเนื่องจากว่ามี อ่าทางบ่าวแซนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่น อ่า ได้สั่งบล็อกมาเพิ่มอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าบล็อกเพิ่นยังบ่พอ ก็สั่งบล็อกมา อ่าดำเนินการเรื่องทางอา อ่าเฮ็ดห้องนอกห้องน้ำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะว่า อ่าทางห้องน้ำเพิ่นดำเนินกันไปเฮ็ด ดำเนินเฮ็ดกันฮอดขั้นตอนได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็จังใดก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนอ่าเข้าไปเบิ่งไปชมไปโอ้ไปลมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าทางสร้างเพิ่นอ่าเฮ็ดห้องน้ำอ่าแล้วเสร็จหรือยังเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็มานำกันอ่า สี่คนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อ่าทั้งบ่าวคำ แล้วก็บ่าวจิตเนาะบ่าวแซน อ่าบ่าวดำเพิ่นก็อ่าบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่น อ่า บ่สบายพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นไข้เพิ่นว่าเนาะเบิดผัวและเมียอยู่ว่าซั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นหวัดเป็นไอนี่ก็ บ่เข้าไผออกไผพี่น้องเอ้ยเนาะตอนบ่าวบุญเผยก็เป็นหวัดหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ กินยากันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะสู้ไปเรื่อยๆ อ่า ไปพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่ามาฮอดแล้วก็โอ้ยมื้อนี้ก็แดดคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ ไปพี่น้อง <coughs> อ่าหมอต้าเพิ่นก็อ่า บ่ได้มากันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าทางบ้านของหมอต้าเพิ่นก็มี งานบุญสมโภชพระพี่น้องเนาะอยู่วัดโคกประวายพี่น้องเอ้ย อ่า มานำกันสี่คนมื้อนี้อ้าผู้ เอ้ทรายก็มาเรียบร้อยแล้ว อืมห่วงม่วงมันก็ปลูกแล้วบ่เนาะน่ะ คือสิปลูกแล้วเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ อืม อืม น้องดาเพิ่นอยู่อยู่บ่ตู้เฮือนอยู่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยวันอาทิตย์มื้อนี้เนาะ โอ้เป็นพี่น้องดินบล็อกเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าที่เอาแซนเอามามื้อนี้เนาะ อืมจักร้อยนี่ อืม ห้องน้องห้องน้ำเพิ่น อ่าเถอะ มามื้อนี้ก็จนแล้วเนาะห้องน้ำเพิ่นเนาะ โอ้ น้ำ โอ้คัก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 อะ โอ้สองห้องสี่เนาะเนาะ อืม สองห้อง สูงแน่เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อพ่อน้องหน้าเพิ่นโอ้สบายดี อืมเฮ็ดมาได้จักมื้อแล้วนี่
สี่ห้ามื้อ
สี่ห้ามื้อแล้วเนาะโอ้ กะใกล้แล้วเนาะนี่ อันนี้คือเฮ็ดนั่นน่ะยังใช้เทคานบ่
เทคานเห็นมัน
อ๋อเทคานน่ะคือแบบเอาไม้ฟาดเลย
โดย
อ๋อบ่เกินอีกสองสามมื้อก็แล้วได้นี่เนาะ
โอ้ยมาแล้ว
บ่แล้วไว้บ่ อ๋อเพื่อโบกเพื่อฉาบอีกนะพี่น้องเอ้ย อ๋อคือมัน อ่าคือสูงเนาะ
บ่ก็บ่สูง
บ่สูงบ่
เทคานนี่
เออ
บ่สูงบ่ได้
เอาเบิ่งอยู่ที่คือสูงพี่น้องเนาะ
เฮาเบิ่งอยู่นอก
อืม
ไหลใส่กลางนางอะไรกันมันบวม
เออ เนาะพี่น้อง กำลังเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสี่ห้ามื้อแล้วเพิ่นว่า โอ้โอ้ รถไถเพิ่นนี่ก็ถือว่าครบเลยนี่พี่น้องมีทั้งแหมีทั้งติ๊บข้าว โอ้ น้ำเนาะอันเนาะ สวัสดีว่าจีดว่าคำ
สบายดีเนาะ
อ๋อจากไหนนี่คือมานั่งแบบ อ่านั่งแย่งเบิ่งของน้ำบ่
ของน้ำงามพี่น้องเอ้ย
โอ้งามเนาะ มักไงพี่น้องเอ้ยมาเนาะ คัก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 
มาคุณบอกซอยบ่แสนเพิ่นพี่น้องมื้อนี้เนาะ
อ๋อได้บอกมานำมื้อนี้
แม่
อ๋อโดยโดยโดย
มีแต่ว่าถ้าบ่แสนเพิ่นว่าคนบอกก็คือสิ
ลงเลย
เลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อจะก้อนเพิ่นเอามามื้อนี้
ร้อยก้อนเนาะพี่น้อง
ร้อยก้อน อ๋อ โดยโดยโดย
คุณน้องดา
อืมน้องดาเพิ่นอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเข้าไปหาเพิ่นดอกพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพิ่นเฮ็ดกินหยังเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังน่ะ อ่ามีน้องดาเพิ่น อ๋อกำลังนึ่งข้าว อ่าต้มเป็ดบ่เนาะต้มเป็ดต้มไก่บ่เป็นแต่แซ่บอยู่เด้พี่น้องเอ้ย สิแม่นได้เนาะเฮ็ดหยังเนาะนี่นึ่งหยังอันนี้
หนึ่งข้าว
นึ่งข้าว
เด้อ
โอ้หากันนึ่งนี่บ่
หนึ่งแล้ว
อ๋อสบายดีสบายดีน้องแต่ สบายดีน้องด้าอ๋อ ขนเป็ดขนไก่ขาวกระโต้นอยู่พี่น้องเอ้ยนี่
ขาเป็ด
อ๋อ เป็นคืนบ้านเนาะ จะจังมื้อไหนประเทศเนี่ย ได้ว่าสามสี่มื้อ
ก็ได้สาม
อ๋อก็ถือว่าไว้ดื่มเนาะพี่น้อง
บางทีเดี๋ยว คงอันทางน้องแทมเพิ่นสั่งทรายตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ วันศุกร์ จนวันเสาร์ก็บ่ได้วันศุกร์ก็บ่ได้วันจันทร์ก็บ่ได้วันอังคารจังได้
อ๋อทางประมาณสามสี่มื้อยังมาส่ง
โดย
อ๋อโคตรได้พี่น้องเนาะ อ๋อทางน้องเพิ่นกับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อหยุดได้อวันวันอาทิตย์เนาะ
โดย
บ่ได้โรงเรียนอ๋อ เออเดี๋ยวเป็นหยังคือเก่าหัวอยู่ยอกๆจ้ะนะ
ไปโรงเรียนแล้วไปติดเฮาน้ำหมู่
ฮะ ไปโรงเรียนไปติดเฮาน้ำหมู่
โดย
โอ้ ต้องอาบน้ำเลยหาหาหาเห็นบ่ ตัดรถเป็นหยัง <laughs> ตัดโหลดลงยัก
บ่ได้
ฮะเป็นยังล่ะ
บ่
บ่ โอ้ตัดโหลดลงแล้วอย่างอย่างเห็น โอ้ เจ้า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  อ่า ทางใดก็จะไปคนบล็อกกันเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยว
โดยโดย อืมนึกว่าน่ะบ่าวมาแต่ ครัวเป็ดครัวไก่ถ่านะบ่แม่นเนาะครัวแต่เมื่อก่อนนั่นเนาะ
เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพลาดแล้วสาบานนี่ มื้อนี้ได้สาได้ยังเฮ็ดให้เพิ่นกินมื้อนี้
มื้อนี้ได้ตำมักถั่วปองปลา
อ๋อตำบักทั่ว
เลย
ปลากระป๋องบ่าวเตียงเนาะ
เลย
เออครับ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 ไปพี่น้องเอ้ยไปขนบล็อกกันมากันก่อน โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ อ่าขนบล็อกลงไปที่เยี่ยมห้อยได้เนาะ อ่าอร่อยก้อนเพิ่นว่า อืม <coughs> สบายดีน้องต้นกะ
เย่
อ๋อบ่ฮ้อนแดดบ่มานั่งอยู่นี่ บ่ฮ้อนแดดบ่ กินข้าวยังเจ้ามื้อนี้
ผักกับตัว
ตำบักทั่ว อ๋อ ไปตัดผมให้เจ้าน่ะ
ขนาด
พ่อเขาน้อย อ๋อแม่เขาน้อย
ขนาด
โอ้แม่บ่ตัดให้น่ะ อ๋อ คักก็ดีพี่น้องเอ้ย ทางหน้านี่บ่ให้ยาวเลยเนาะ <laughs> แล้วหรือบ่คือทันได้แล้ว ยังบ่แล้วบ่ คือสิแล้วแล้วแต่เบิ่งนี่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอืม ถ้าได้บล็อกมาแล้วก็คือแบบ อ่าทางในนี่ได้ได้คั่นบ่นี่
คันคัน
อ๋อต้องได้คั่นอีกเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮ็ดเป็นห้องไผของมันได้เนาะ
โดย
อ๋อห้องอาบน้ำต่างหาก เพราะว่าเราจะได้ก่อแบบอ่างอ่างเก็บน้ำอีกเนาะ
แม่นแหละ
อ๋อ
สิได้ปูพื้นก่อนจึงสิได้ก่อตัว
ขอเทพื้นก่อน
โดย
อ๋อมานี่ ก่อขึ้นนี่ก็สูงแต่บ่เนาะมันสิพอบ่
พอพอ
พอบ่
ไล่เบิ่งแล้วเจ้า
เพื่ออ่างไงฮะ
เพื่ออ้างแหละเพราะว่าตัวนี้ตัวกลางชีวิตแต่หาสิบกว่า
อ๋อ
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้านี่แหละ
บ่
โดย
อ๋อ ถือว่าพอเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพราะว่าเราเรายังบ่ได้เทพื้นขึ้นได้เนาะ
โดย
อ๋อโอเคครับพี่น้องเลย อืมใครดอกดินเพิ่นก็ใกล้หนึงพี่น้องเลย ขุดข้างหน้าก็ชวนเขาชวนเขาโลด <laughs> ไกลอยู่เนาะ อ๋อตอนนี้ก็คือสิอ่าเทตัวเทิงก่อน อ๋อเทเทิงก่อนเนาะ อ่ะพี่น้องเลย โอเคโอเคคือประมาณนั้นแหละครับเนาะ อ่าเพิ่นก็แดดมื้อนี้พอแสนเพิ่นก็สั่ง อ่าเป็นบล็อกมา ให้มื้อนี้เนาะ หน้าน้องต้นกล้าเพิ่น อืม ไปเบิ่งน้องด้าพี่น้องเลย อ่าพี่น้องเอ้ยน้องด้าเพิ่นก็โอ้ ผู้ชาติคักจะยอนนี่ เป็นจังไดคือเอิ้นแม่มาเมื่อกี้นี่น่ะ
แล้วก็ง่ายแค่กับน่ะบ่าวเสียแม่เที่ยวเก่าเลย
คือจะ บ่ อืม อืม
หัว
ยกแยกยกแยกอยู่บัดนี่กินข้าวแล้วบ่เจ้ามื้อนี้
กินเลย
กินแล้ว
เลย
กินข้าวกับหยัง
กับไข่
ไข่
เลย
อ๋อกับไข่เนาะอืมแน่หม้อกำลังเฮ็ดจังซั่นน่ะ
ต้มไข่
ต้มไข่อีก
เลย
บ่พอกินบ่
เลย
โอ้ เป็นจังไดมื้อนี้เนาะอ่าห้องนอกห้องน้ำที่ได้เลยดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจเนาะโอ้ อ่าไก่ที่ได้เป็นจริงได้พี่น้องด้าก็โอ้ยสบายได้พี่น้องเลยเนาะ มีห้องนอกห้องน้ำใส่ได้ต้นมะม่วงเจ้าปลูกแล้วบ่เอามามื้อนั้นน่ะ
ปลูกละ
ปลูกเบิดทุกต้นได้บ่
เออ
อ๋อหมักหม่องมีเด้ปลูกเบิด
เออ
อ๋อแต่ว่า อ่าเฮ็ดหัวยังบ่แล้วเนาะ อืมโดยโดย อ่าอันผู้ที่ อันมาเฮ็ดสร้างมานี่ลุงยาบ่
เลย
อ๋อเพิ่นมาแต่บ้านไหนน่ะ อยู่รักษาเพิ่นบ่
อยู่ บ่บ้านเดียวกัน
อยู่อยู่ บ้านเดียวกันเนาะ
เลย
อืม รถไถเพิ่นได้รถไถเพิ่นบ่น่ะ
เลย
อ๋อนึกว่ารถไถของน้องยังบ่มีเนาะมีคันเก่านี่เนาะ
เลย
อืม อ่า แต่เพิ่นแก้จังซั่นนั่นน่ะแก้น้ำมาใช้ซั่นน้ำน้ำเพิ่นบ่
มาแต่น้องกิน
อ๋อน้ำกินนี่บ่คือว่าน้ำมาใช้นี่บ่
น้ำเอามาเห็ดของน้ำ
เอามาเฮ็ดของน้ำนี่
เด้อ
เอาทำไมต้องแก้มาว่าน้ำก๊อกเจ้าคือมีอยู่
เอาที่คาดี
เบิ่นอยู่มันช้าเนาะ
เด้อ
อ๋อก็เลยแก้เอามากกว่าไวกว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ โดยโดยโดย อืม ได้เห็นน้ำคลิปบ่แสนมื้อนั้นบ่แสนมีหยังมาให้มื้อน่ะ
มีขนมมีเสือ
ได้เสื้อ อ่า
เออแล้วก็มี กัง
มีกังห้อยเสื้อผ้าพร้อม
เด้อ
โอ้
มีแนวหนีบเสือ
อ่า มีเงินพร้อม
เด้อ
โอ้ได้เสื้องามเสื้อแบบอ่าผู้ใหญ่แน่เล็กน้อยแน่บ่
เด้อ
อ๋อถือว่าเจ้าก็มีเนาะ
เด้อ
ได้อยู่พอจะได้โตหลายๆบ่เจ้ามื้อน่ะ
ก็ได้หลายอยู่
ได้หลายอยู่เนาะโอ
เด้อ้
ดีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เพิ่นน่ะมาอ่า กับบานพร้อมบ่มื้อน่ะ
เด้อ
อ๋อมื้อนี้คือสิได้ไปโรงเรียนคือเก่าแล้วมื้อนี้เนาะ
เด้อ
หยุดแต่มื้อนี้เนาะ
เด้อ
อ๋อดีแล้วดีแล้วเนาะ จังใดก็สู้ๆเด้อว่าเป็นกำลังใจให้เนาะ
เด้อ
อ่าขอให้ห้องน้ำเพิ่นอ่าเสร็จไวๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดยโดยมื้อนี้บ่าวก็บ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อนนะมื้อนี้ โอ้ยเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย กายมาเลยเมื่อเช้านี่ บ่ได้เข้าห้างขนมขนมเลย โอ้ เอาเป็นเงินนี่แหละให้น้องดาเพิ่นอ่าไว้ซื้ออ่าข้าวต้มขนมไปโรงเรียนมื้ออื่นเนาะน้องดาเนาะ
โดย
เอาน้องละ
ขอบใจเด้อบ่าว
โดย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 ฮะสู้ๆต่อไปพี่น้องเนาะ เออสบายดีเด้อน้องหลาเด้อบ่าวกลับแล้วบัดนี้เนาะ
โดยสบายดีโดย
โดยโดยโดย อืมอาบน้ำเด้ออาบน้ำให้เจ้าเด้อ
โดย
ต้องไปอาบน้ำออกได้น่ะมันเป็นไปได้น่ะโตมันน่ะ ฮะ มันเป็นไปได้
ตัวดำ
ตัวเฮาน่ะ
สีดำ
สีดำ
โดย
โอ้ตะกี้เจ้าคือบ่ได้มีเจ้าไปเฮ็ดแท้จังมี
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนเนี่ยติดหมู่บ่
โดย
อ๋อแบบว่าเฮานี่มันก็แบบเต้นแบบกระโดดไปเลยบ่ฮะ
โดย
ป้าเธอเป็นย่าน <laughs> เออโดยโดยโดยอ่ะจังใดก็สู้ๆนะน้องเด้อ
โดย
โดยสบายดี
โดยสบาย
โอเคเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็อ่าได้ อ่าเข้ามา อ่าอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะอ่าเรื่องอ่า ของของน้ำของน้องด้าเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะที่ว่ากำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่พี่น้องเนาะ อ่า อ่าที่ว่า อ่ามื้อนี้ก็เอาทางบ่แสนเพิ่นก็ได้สั่งบล็อกมาอีก อ่า จำนวนอ่าร้อยก้อนพี่น้องเนาะ อ่า โอ้งามคักพี่น้องเนาะอ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ผมขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามาอ่าติดตามรับชมช่องบ่าวบุญเผยเป็นกำลังใจบ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมากอะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเนาะที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไป ขอให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนจงมีสุขภาพเข้มแข็งอ่าอยู่ดีมีแฮง คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจปรารถนาเด้อพี่น้องเนาะหาบ่าวบุญเผยมาฮอดนี้ก็สิขอตัวจบคลิปไว้เท่านี้ซะก่อนอ่ามื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปหรือว่าคลิปต่อไปไปติดตามกันใหม่ เนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีบ๊ายบาย